สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านจ้าสวัสดีจ้ามาให้อาหารปลาก่อน เมื่อวานนี้ฝน นะฮะเมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากเลยวันนี้ก็ตกนะฮะตกแล้วก็เพิ่งหยุดไป นะฮะฝนตกเพิ่งหยุดไป นะครับ เดี๋ยววันนี้ให้อาหารปลาเดี๋ยววันหน้านะฮะเดี๋ยวจะไปถ่ายเดี๋ยวจะไปถ่ายสวนองุ่นนะฮะ นะฮะสวนองุ่นเพราะว่าผมเห็น ไม่คิดว่าแถวนี้เขาจะปลูกองุ่นได้นะ แต่มีคนปลูกองุ่นนะครับองุ่นแล้วก็ นะฮะลูกดกมากเลยนะฮะลูกดกมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมว่าจะขอก็ถ่ายอยู่นะแต่เดี๋ยวต้องไปขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อน ครับ นะฮะไปดูวิธีนะไปดูวิธีซึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับศิวาศิวาศิวาสีน้ำเงิน สวัสดีครับสวัสดีครับ นะ ทีแรกผมไม่คิดว่าเพราะว่าทีแรกผมคิดว่าองุ่นเนี่ยจะปลูก ในพื้นที่ที่ว่ามีอุณหภูมิที่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะภูมิอากาศที่ว่ามันแบบ เย็นๆหน่อยอะไรประมาณนั้นน่ะแบบเขาปักอะไรเงี้ยงั้นน่ะงั้นน่ะน่าปลูกแต่ผมไม่คิดว่าแถวนี้ก็ปลูกกันได้ด้วยนะ ปลูกเสร็จปั๊บแล้วก็ได้ผลผลิตด้วยนะเขาได้ผลผลิตด้วยนะแล้วเขาว่าดกมากเลย นะฮะเดี๋ยวผมไปขออนุญาตเขาถ่าย เดี๋ยวเราไปดูเขานะเราไปดูว่าเขาปลูกกันยังไง นั่นแหละ เราไม่คิดว่าแถวนี้เขาจะปลูกกันได้ยังไงนะฮะ ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นว่าแถวภาคกลางนะแถวภาคเนี้ยเขาจะปลูกองุ่นแล้วได้ผลผลิตนะฮะ เขาแค่ทดลองปลูกแต่ว่าถึงเขาจะทดลองปลูกแต่ว่าผลผลิตเขาได้แบบ คือพูดง่ายๆ เหมือนปลูกในทางภาคหนาวเนาะ นะที่ว่าอุณหภูมิเหมือนที่เขาปลูกกันนะองุ่นนะผมก็ไม่เข้าใจเนาะ นั่นแหละ แถวนี้แต่ว่าแถวนี้ก็ปลูกได้ แถวนี้เขาก็ปลูกได้นะครับขนาดเป็นหน้าร้อนนะลูกยังดกยังเห็นก็นะฮะ เดี๋ยวไปขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อนนะก่อนที่ไปถ่ายนะครับผมเนาะ นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะไปดูเรื่อยๆนะฮะดูเรื่อยๆตรงไหนที่ว่ามีดีๆเราก็จะเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายนะครับ องุ่นแถวบ้านผมมันเยอะปากช่องอ่ะเนี่ยปากช่องอ่ะปากช่องอ่ะโอ้ก็ปลูกทีเป็น10ไร่เป็น10ไร่แถวเขาใหญ่ใช่ป่ะ แต่ที่เราไม่คิดว่าแถวนี้เขาจะปลูกกันได้ไงผมก็เลยแบบสงสัยไงสงสัยนั่นแหละ นะฮะ แม้แต่เจ้าของเนี่ยแม้แต่เจ้าของบ่อเขาก็ยังปลูกเขาก็ยังขึ้นอ่ะนะฮะขึ้นสวยงามเลยเขาก็ไอ้นี่นะเขาก็ขึ้น นะฮะขึ้นสวยงามเนี่ยตอนนี้ก็รอแค่ออกลูกเฉยๆเนี่ยนะฮะออกลูกออกพวงนั่นแหละนะครับเนี่ยเขาก็ปลูกได้เนาะ คิดแล้วก็ปลูกได้ทุกพื้นที่เนาะพูดถึงอะเนาะ นะครับ ในความคิดของเราน่ะนะ นั่นแหละ ขอบคุณมากจ้าซิวาวา ชิชิชิวาวา ชิวาวา นะครับ เมื่อวาน วันนี้ก็ตกนะฮะแล้วที่ ที่วัดบางปงก็ตกแรงนะฮะตกแรงกว่าที่นี่อีก มามืดเลย2 วันนี้มามืดมากเลยทีแรกเราคิดว่าเราจะมีลมกระโชกแรงนะครับ นะฮะมีลมแรงนิดเดียวนะฮะ แหมเล่นเอาซะเล่นเอาซะที่นอนเปียกเลย เล่นเอาซะที่นอนเปียกเลย <coughs>